วัสดีครับวันนี้จะมาพับเรือเรือใบกันนะครับ ผมชื่อพ้าสต้าครับ เดี๋ยวเราจะมาพับกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็พับเป็นอย่างนี้ก่อน เราก็พับอย่างนี้กัน แล้วเราก็กางออก กางออกเสร็จแล้วเราก็จะพับ
Baby, I love
แล้วเราก็พับอย่างนี้ แล้วก็พับอย่าง นี้
Baby, I love you.
แล้วเราก็กางออก กางออกแล้วเราก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ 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 นี่ก็ได้เรือใบแล้ว อ้าว นี่ไง นี่ได้เรือใบแล้วเป็นอย่างนี้นี่เอง นี่เห็นไหมเรือใบ เดี๋ยวกางก่อน นี่เรือใบ ทุกคนก็ทำเป็นแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ